สวัสดีครับวันนี้รายการใครๆก็เข้าครัวกลับมาพบกันใหม่อีกแล้ววันนี้ใหม่มีเมนูที่เป็นผลไม้นะครับของชื่อดังทางภาคตะวันออกนั่นก็มีชื่อเรียกว่าทุเรียนนั่นเองนะครับสำหรับเมนูในวันนี้คือทุเรียนกวนเลยเราจะเลือกใช้ทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับแล้วก็สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่เพื่อนใหม่ที่เป็นคนทางจันทบุรีเนี่ยเขามีสวนทุเรียนสวนเงาะอะไรเงี้ยเขาก็เลยได้ให้สูตรมาเดี๋ยวเราไปพบกับอัตราส่วนผสมเลยครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับอัตราส่วนผสมของทุเรียนกวนในวันนี้นะครับเราจะใช้ทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับต้องเลือกเนื้อที่มันลักษณะแบบงอมเริ่มแบบว่าสุกมากแล้วนะครับเพื่อง่ายต่อการกวน มีแบะแซนะครับหรือว่ากลูโคสไซรัปนั่นเอง แล้วก็น้ำตาลทรายขาวครับสำหรับอัตราส่วนผสมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ครับ ขั้นตอนแรกนะครับของการทำทุเรียนกวนคือว่าให้เราเลือกกระทะทองหรือว่ากระทะเหล็กกระทะบัวแบบสไตล์ของครัวไทยอะไรนะครับแล้วก็มาตั้งนี้เปิดให้กระทะร้อนใช้ไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็ตามด้วยเนื้อทุเรียนที่เราเอาเม็ดออกแล้วนะครับตัวทุเรียนเองเนี่ยเดี๋ยวมันจะเละเองมาลักษณะตอนเรากวนนะครับให้เราใช้ตัวไม้พายช่วยยำช่วยกดก็ได้ ทุเรียนกวนต้องบอกก่อนว่าเทคนิคอย่างหนึ่งในการเลือกใช้ทุเรียนตั้งแต่แรกคือ เราต้องเลือกใช้พันธุ์หมอนทองหมอนทองคือมันจะมีกลิ่นเฉพาะและลักษณะเนื้อสีทองโดยเฉพาะถ้าเราใช้ชะนีกวนทำมาได้ไหมได้แต่ว่าการกวนทุเรียนที่เป็นเนื้อของชะนีเนี่ยมันจะ ทำให้ส่วนผสมของเนื้อทุเรียนเนี่ยมีสีดำไม่น่ารับประทานนะครับ หลังจากที่เราใส่ตัวเนื้อทุเรียนแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ อัตราส่วนนะครับเราใช้ประมาณเนื้อทุเรียนเนี่ยหนึ่งโลแล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกรัมหรือว่ามากกว่านั้นได้นิดหน่อยต้องบอกก่อนว่าตัวทุเรียนกวนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับผลไม้กวนชนิดอื่นเมื่อเรากวนแล้วอย่างทุเรียนกวนเนี่ยน้ำหนักมันจะหายลงครึ่งหนึ่งเลยทันทีหลังจากที่หนึ่งโลก็จะเหลือแค่ครึ่งโลเราจะกวนอย่างนี้นะครับจนมันงวดไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยค่อยใส่แบะแซครับ เห็นไหมครับว่าทุเรียนหมอนทองกวนของเราเนี่ยมันจะเหลือปริมาณจากหนึ่งโลลงมาเหลือแค่ครึ่งเดียวก็ซึ่งมันจะมีประมาณแค่ครึ่งโลเท่านั้นนะครับสำหรับทุเรียนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีเป็นราชาของผลไม้ไทยเมืองร้อนนั่นเองนะครับซึ่งเพราะอะไรเพราะว่ามันมีฤทธิ์ร้อนนะครับแล้วก็ลักษณะของลูกมันเนี่ยมีหนามเขาก็เลยเรียกว่าเหมือนมงกุฎพระราชาส่วนราชินีผลไม้ของเมืองไทยก็คือมังคุดนั่นเองมังคุดเป็นยาเย็นนะครับมีมีรสชาติเป็นรสแบบเย็นๆฉะนั้นมังคุดเนี่ยลักษณะรอบ กลีบเลี้ยงของมังคุดนะครับจะเกาะมันจะคล้ายเหมือนมงกุฎราชินีคือเทียร่านั่นเองนะครับลักษณะเวลาการกินเนี่ยเราต้องกินมังคุดกับกินทุเรียนแก้กันนะครับถึงจะไม่เกิดอะไรขึ้นจะไม่เป็นร้อนในอะไรอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้ที่แล้วให้เราปิดไฟสักครู่แล้วเราก็เตรียมน้ำนะครับจุ่มมือเอานะเอามือจุ่มน้ำแล้วก็หยิบแบะแซนนะครับหรือว่ากลูโคสไซรัป นั่นเองอยากรู้ว่ากลูโคสไซรัปคืออะไรติดตามได้นะครับตามที่ใหม่ได้ทำไปแล้วในกระท้อนกวนในสับปะรดกวนนะครับ เราใส่พอประมาณนะครับกะเอานะครับ เพราะถ้าเดี๋ยวใส่มากมันจะเหนียวแล้วแข็งมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็อาศัย ความร้อนที่เหลือที่มันอมอยู่ในตัวเนื้อของทุเรียนกวนนี่นะครับคนที่ส่วนผสมมันเข้ากันสักครู่หนึ่ง แล้วก็เริ่มเปิดไฟกวนต่อนี้พอกวนคราวนี้เนี่ยกวนให้มันงวดลงนิดนึงแล้วก็ขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปพบกับขั้นตอนการ อยู่ในบรรจุภัณฑ์หรือว่าการจัดตกแต่งของทุเรียนกวนครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับทุเรียนกวนซึ่งใหม่ได้เลือกใช้ทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับสังเกตได้ว่ามันจะมีลักษณะเนื้อที่เหลืองเข้มขึ้นจะไม่ออกประมาณว่าดำเหมือนของทุเรียนที่เป็นด้วยเอาพันธุ์ชะนีมากวนนะครับเราสามารถ บรรจุทุเรียนนี้ลงใส่ตัวขวดโหลหรือว่าภาชนะที่มีฝาปิดสนิทก็ได้หรือจะม้วนแบบเป็นแคนดี้นะครับอย่างนี้ก็ได้โดยใช้กระดาษแก้วห่อนะครับสำหรับอัตราส่วนผสมนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีครับ